ไข่ไก่และไข่เป็ดมีความแตกต่างอย่างไร เมื่อพูดถึงอาหารที่คนเรานิยมบริโภคเป็นประจำ ไข่ถือเป็นแหล่งโปรตีนราคาย่อมเยา หาซื้อง่าย และสามารถนำมาปรุงอาหารได้หลากหลายเมนู ซึ่งไข่ที่เราพบเห็นกันบ่อยที่สุดก็คือ ไข่ไก่และไข่เป็ด หลายคนอาจสงสัยว่าไข่สองชนิดนี้มีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ทั้งในแง่ของรสชาติ คุณค่าทางโภชนาการ และผลดีต่อสุขภาพ การทำความเข้าใจความต่างเหล่านี้ จะช่วยให้เราเลือกบริโภคได้เหมาะสมกับร่างกาย และความต้องการของเราเอง ก่อนที่จะไปเจาะลึกความแตกต่าง และคุณประโยชน์ของไข่ทั้งสองชนิด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ของผม เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ เกี่ยวกับอาหาร สุขภาพ และเคล็ดลับการดูแลตัวเอง ที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่แข็งแรงและยืนยาวครับ
หัวข้อที่ หนึ่ง ความแตกต่างระหว่างไข่ไก่และไข่เป็ด ไข่ไก่และไข่เป็ดเป็นแหล่งอาหารพื้นฐานที่คนเรานำมาใช้กันอย่างแพร่หลาย แต่ถึงแม้จะดูเหมือนเหมือนกันในภาพรวม ทั้งสองชนิดนี้มีความแตกต่างทั้งด้านกายภาพ รสชาติ โครงสร้างภายใน คุณค่าทางโภชนาการ การใช้งานในการปรุงอาหาร รวมถึงข้อควรระวังด้านสุขภาพที่ต่างกันในรายละเอียด เมื่อพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว จะช่วยให้เราเลือกใช้ไข่ให้เหมาะกับเมนู เป้าหมายด้านโภชนาการ และข้อจำกัดด้านสุขภาพของแต่ละคนได้ดียิ่งขึ้น ในแง่กายภาพ ไข่เป็ดมักมีขนาดใหญ่กว่าไข่ไก่ เปลือกของไข่เป็ดมักหนาและทนทานกว่า ทำให้บางครั้งเก็บรักษาได้นานกว่าเล็กน้อยเมื่อไม่ได้แช่เย็น แต่เปลือกหนาไม่ได้หมายความว่าจะปลอดเชื้อมากกว่า การมีเปลือกที่หนาและชั้นคิวติเคิลหรือเคลือบธรรมชาติ บางครั้งทำให้ไข่เป็ดกันน้ำและอากาศได้ดีขึ้น ส่งผลให้ไข่เป็ดมีอายุในสภาพแวดล้อมบางอย่างนานกว่า แต่โดยทั่วไปควรเก็บไข่ทั้งสองชนิดในตู้เย็นเพื่อความปลอดภัยและคุณภาพที่ดีที่สุด ส่วนลักษณะภายในคือสัดส่วนไข่แดงต่อไข่ขาว ในไข่เป็ดมักมีสูงกว่า ไข่แดงของเป็ดมักมีขนาดใหญ่และสีเข้มกว่า ซึ่งเป็นไปได้ว่าจะเป็นสีเหลืองแกมส้มขึ้นอยู่กับอาหารที่เป็ดได้รับ ซึ่งส่งผลต่อรสชาติและเนื้อสัมผัสเวลาทำอาหาร ด้านโภชนาการ ไข่เป็ดมักให้แคลอรี่และไขมันต่อฟองมากกว่าเล็กน้อย เนื่องจากมีไข่แดงใหญ่กว่า และสัดส่วนไข่แดงต่อฟองสูงกว่า ไข่แดงเป็นส่วนที่อุดมด้วยไขมัน วิตามินที่ละลายในไขมัน เช่น วิตามิน A D E และแร่ธาตุบางชนิด จึงทำให้ไข่เป็ดมีแนวโน้มจะให้วิตามินบางชนิด และแร่ธาตุมากกว่าในปริมาณต่อฟอง อย่างไรก็ตาม ปริมาณโปรตีนทั้งไข่แดงและไข่ขาวรวมกัน ก็ยังถือว่าเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพดีทั้งคู่ ซึ่งประกอบด้วยกรดอะมิโนสำคัญครบถ้วน ความแตกต่างเชิงสัดส่วนนี้มีความหมายเมื่อคุณคำนวณตามฟองมากกว่าต่อกรัม ถ้าวัดเป็นกรัมของไข่ที่บริโภคจริง ความต่างอาจลดลง แต่ถ้าคุณใช้เป็นฟอง เช่น เตรียมอาหารโดยใช้จำนวนฟอง จะเห็นความแตกต่างชัดกว่า เช่น การใช้ไข่เป็ดทำขนมอบจะให้รสชาติเข้มและเนื้อสัมผัสที่ฉ่ำกว่า เพราะไขมันและไข่แดงมากกว่า ในทางกลับกัน หากต้องการรสชาติอ่อนและความหลากหลาย ไข่ไก่เป็นตัวเลือกที่ยืดหยุ่นกว่า ในการทำเมอแรงหรือการตีไข่ขาวให้ฟู ผลลัพธ์อาจขึ้นอยู่กับเทคนิคและสภาพแวดล้อม โปรตีนในไข่ขาวของทั้งสองชนิดมีความแตกต่างกันเล็กน้อย ทำให้การตีและความคงตัวของฟองเปลี่ยนแปลงได้ จึงอาจต้องปรับวิธีการตี การใช้ความสะอาดของชาม และอุณหภูมิให้เหมาะสม ในด้านสุขภาพมีประเด็นที่หลายคนสนใจคือคอเลสเตอรอลในไข่ ซึ่งเป็นส่วนของไข่แดง ทั้งไข่ไก่และไข่เป็ดมีคอเลสเตอรอล แต่โดยทั่วไปไข่เป็ดอาจมีคอเลสเตอรอลต่อฟองสูงกว่า ข้อสรุปทางโภชนาการปัจจุบันชี้ว่า อาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงไม่จำเป็นต้องเป็นสาเหตุหลักของโรคหัวใจเสมอไป แต่การบริโภคต้องดูทั้งพฤติกรรมการกินโดยรวม และข้อเอ่อและปัจจัยเร่งความเสี่ยงอื่น ๆ ของแต่ละคนด้วย สำหรับผู้ที่มีภาวะไขมันในเลือดสูง หรือโรคหัวใจ ควรปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการก่อนจะบริโภคไข่จำนวนมากเป็นประจำ นอกจากนี้ไข่เป็ดที่มีไขมันมากกว่า อาจมีแคลอรี่ต่อฟองสูงกว่าเล็กน้อย จึงควรคำนึงถึงเมื่อต้องการควบคุมน้ำหนัก หากเน้นโปรตีนแบบแคลอรี่ต่ำกว่า ไข่ขาวของทั้งสองชนิดก็ยังคงเป็นตัวเลือกดี เพราะมีโปรตีนสูงและไขมันต่ำ เรื่องอาการแพ้ไข่ก็สำคัญ ไข่ขาวมีโปรตีนที่เป็นสาเหตุให้คนบางคนแพ้ เช่น โอวาโปรตีนต่างๆ ผู้ที่แพ้ไข่ไก่อาจจะแพ้ไข่จากนกชนิดอื่นด้วย เพราะมีการข้ามปฏิกิริยาของโปรตีน แต่ก็มีบางกรณีที่ผู้แพ้ไข่ไก่สามารถทานไข่เป็ดได้โดยไม่มีอาการได้เช่นกัน ซึ่งเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลมากและไม่ควรทดลองด้วยตนเอง โดยเฉพาะในผู้ป่วยเด็กเล็ก หรือผู้ที่เคยมีอาการแพ้รุนแรง ควรปรึกษาแพทย์ก่อน ด้านความปลอดภัยในการรับประทานอาหาร ทั้งไข่ไก่และไข่เป็ดมีความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนจุลินทรีย์เช่นซาโมเนลลา การทำให้สุกทั่วถึงจึงเป็นวิธีป้องกันที่ดีที่สุด โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ตั้งครรภ์เด็กเล็ก ผู้ใหญ่ที่มีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำหรือผู้สูงอายุ ควรหลีกเลี่ยงการบริโภคไข่ดิบ หรือเมนูที่ใช้ไข่ดิบ ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้า หรืออาหารที่ผ่านการบ่มหรือถนอมแบบไม่สุก ควรเลือกแหล่งที่มีการควบคุมคุณภาพ หากต้องการเก็บรักษาควรเก็บในตู้เย็น และใช้ภายในเวลาที่เหมาะสม แม้ว่าเปลือกไข่เป็ดอาจดูหนาและเก็บได้นานกว่าในบางสภาพแวดล้อม แต่การแช่เย็นยังคงเป็นแนวปฏิบัติที่ปลอดภัย สุดท้าย การเลือกใช้ไข่ไก่หรือไข่เป็ด ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ หากต้องการเมนูที่รสชาติกลาง ใช้ง่ายและควบคุมแคลอรี่ได้ง่าย ไข่ไก่อาจตอบโจทย์ แต่ถ้าต้องการรสชาติเข้ม ขนมอบที่เนื้อฉ่ำ หรือเมนูที่ต้องการไข่แดงที่มีความเข้มข้น ไข่เป็ดเป็นตัวเลือกที่ดี ทั้งนี้คุณธรรมทางโภชนาการยังขึ้นอยู่กับวิธีการเลี้ยง เช่น เป็ดหรือไก่ที่เลี้ยงแบบปล่อย หรือให้อาหารที่มีโอเมก้า สาม อาจให้ไข่ที่มีโปรไฟล์กรดไขมัน ต่างจากไข่ที่เลี้ยงแบบเข้าคอก ดังนั้น การอ่านฉลากที่มาและเลือกแหล่งที่เชื่อถือได้ จะช่วยให้ได้ไข่ที่เหมาะกับเป้าหมายด้านสุขภาพของคุณมากที่สุด โดยสรุป ทั้งไข่ไก่และไข่เป็ด มีข้อดีข้อเสียของตัวเอง และการบริโภคอย่างมีสติและหลากหลายร่วมกับอาหารประเภทอื่น ๆ จะช่วยให้ได้รับประโยชน์จากอาหารธรรมดา อย่างไข่นี้มากที่สุด
หัวข้อที่ สอง คุณประโยชน์ต่อสุขภาพของไข่ไก่และไข่เป็ด เมื่อพูดถึงเรื่องคุณประโยชน์ต่อสุขภาพ ไข่ทั้งไก่และไข่เป็ด ต่างก็ถือเป็นซูเปอร์ฟู้ดที่ธรรมชาติมอบให้เรา เพราะภายในไข่หนึ่งฟองเต็มไปด้วยสารอาหารที่สำคัญต่อร่างกาย ทั้งโปรตีนคุณภาพสูง วิตามิน แร่ธาตุ และกรดไขมันจำเป็น แต่ถึงอย่างนั้น ไข่ไก่และไข่เป็ดก็มีจุดเด่นเฉพาะตัวที่แตกต่างกัน ซึ่งสามารถตอบโจทย์ด้านสุขภาพของคนได้ไม่เหมือนกัน เริ่มจาก ไข่ไก่ ซึ่งจัดเป็นอาหารที่คนไทยและทั่วโลกนิยมบริโภคมากที่สุด ความโดดเด่นคือเป็นแหล่งโปรตีนสมบูรณ์แบบ ร่างกายสามารถดูดซึม และนำกรดอะมิโนไปใช้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และสร้างกล้ามเนื้อได้ดี นอกจากนี้ ไข่ไก่ยังมีไขมันที่ไม่สูงจนเกินไปถ้าเทียบต่อฟอง ทำให้เหมาะกับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก หรือต้องการโปรตีนที่เข้าถึงง่าย ราคาประหยัด และหาทานได้ทุกวันโดยไม่หนักเกินไปต่อร่างกาย วิตามินในไข่ไก่ที่น่าสนใจได้แก่ วิตามิน เอ ที่ช่วยบำรุงสายตา วิตามิน ดี ที่เสริมสร้างกระดูกและระบบภูมิคุ้มกัน วิตามิน บี สิบสอง ที่ช่วยในกระบวนการสร้างเม็ดเลือดแดงและระบบประสาท รวมถึงโคลีน ที่มีบทบาทสำคัญต่อการทำงานของสมองและความจำ จุดแข็งอีกอย่างคือ ไข่ไก่มีสัดส่วนโปรตีนต่อไขมันที่สมดุล เหมาะกับการรับประทานในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะสำหรับเด็กที่กำลังเจริญเติบโต นักเรียน นักศึกษา หรือผู้ที่ต้องการพลังงาน พร้อมสารอาหารที่ครบถ้วนในมื้อเดียว เมื่อหันมามองที่ไข่เป็ด จะเห็นได้ว่ามีเอกลักษณ์แตกต่างอย่างชัดเจน ประโยชน์ของไข่เป็ดคือ มีสารอาหารเข้มข้นกว่าในปริมาณต่อฟอง ทั้งโปรตีนและไขมันมากกว่า ทำให้เหมาะกับผู้ที่ต้องการพลังงานสูง หรือผู้ที่ใช้พลังงานเยอะ เช่นคนที่ทำงานหนักกลางแจ้ง เกษตรกร หรือผู้ที่ต้องการความอิ่มท้องนาน ไข่แดงของเป็ดที่ใหญ่และเข้มข้นเป็นพิเศษ ยังมีวิตามิน A D E ในปริมาณสูงกว่า ช่วยบำรุงสายตา กระดูก และผิวพรรณที่แข็งแรง อีกทั้งยังมีแร่ธาตุจำเป็นอย่างธาตุเหล็กและสังกะสีมากกว่าไข่ไก่ในสัดส่วนต่อฟอง จึงเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่มีภาวะซีด หรือขาดธาตุเหล็ก นอกจากนี้ ไข่เป็ดที่เลี้ยงปล่อย หรือเลี้ยงด้วยอาหารที่มีโอเมก้า สาม อาจมีกรดไขมันโอเมก้า สาม สูงกว่า ช่วยบำรุงหัวใจและสมอง รวมทั้งช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้ อย่างไรก็ตาม ประโยชน์ที่มากขึ้นก็มาพร้อมกับสิ่งที่ควรระวัง เนื่องจากไข่เป็ดมีคอเลสเตอรอลและไขมันมากกว่าไข่ไก่ ผู้ที่มีปัญหาไขมันในเลือดสูง หรือโรคหัวใจ ควรจำกัดปริมาณในการบริโภค หรือเลือกกินเฉพาะไข่ขาว ซึ่งให้โปรตีนโดยไม่เพิ่มภาระไขมันมากเกินไป แต่สำหรับคนทั่วไปที่สุขภาพแข็งแรง การบริโภคไข่เป็ดในปริมาณเหมาะสม ก็ยังคงเป็นประโยชน์สูง โดยเฉพาะเมื่อต้องการพลังงานและสารอาหารที่มากกว่าในฟองเดียว ในภาพรวม ทั้งไข่ไก่และไข่เป็ด ต่างก็เป็นอาหารที่มีประโยชน์อย่างมหาศาลต่อสุขภาพ แต่ประโยชน์จะเด่นต่างกันไปตามลักษณะเฉพาะของแต่ละชนิด หากต้องการโปรตีนคุณภาพสูง ไขมันไม่มาก และสามารถทานได้บ่อยโดยไม่กังวล ไข่ไก่ถือเป็นคำตอบที่เหมาะสม แต่ถ้าต้องการสารอาหารที่เข้มข้น รสชาติกลมกล่อม และพลังงานที่มากกว่า ไข่เป็ดก็เป็นทางเลือกที่ดี โดยมีข้อแม้ว่าควรควบคุมปริมาณ และเลือกวิธีการปรุงที่เหมาะสม เช่น การต้ม การนึ่ง หรือการทำเมนูที่ไม่ใช้น้ำมันเยอะ เพื่อลดความเสี่ยงจากไขมันส่วนเกิน ดังนั้น การเลือกบริโภคไข่ที่หลากหลาย สลับกันระหว่างไข่ไก่และไข่เป็ด หรือเลือกให้เหมาะกับช่วงวัยและสภาพร่างกาย จะทำให้เราได้รับคุณค่าทางโภชนาการอย่างเต็มที่ และยังช่วยเพิ่มรสชาติ และความเพลิดเพลินในการรับประทานอาหารอีกด้วย ข้อที่ สาม การนำไข่มาใส่ปรุงแต่งในเมนูต่างๆ ไข่เป็นวัตถุดิบที่ยืดหยุ่นที่สุดชนิดหนึ่งในครัว ไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ด ไข่สามารถทำหน้าที่ได้หลากหลายบทบาท ทั้งในฐานะส่วนประกอบหลัก รสชาติเข้มข้น ตัวเชื่อม binder ตัวเพิ่มความชุ่มฉ่ำ enricher ตัวสร้างโครงสร้าง structure former หรือตัวทำให้เป็นโฟม foaming agent ซึ่งแต่ละบทบาทจะถูกใช้ในเมนูและเทคนิคการปรุงที่แตกต่างกัน ต่อไปนี้เป็นคำอธิบายเชิงลึกเกี่ยวกับวิธีนำไข่มาใช้ในเมนูต่างๆ เทคนิคสำคัญที่ควรรู้ และเคล็ดลับปฏิบัติจริง ที่ทำให้ผลงานอาหารของคุณดีขึ้นทันตา การทอดและผัด ไข่ในมื้อเช้าและเมนูจานร่วน การทอด ไข่ดาว Sunny side up over easy และการผัด Scramble เป็นวิธีพื้นฐานที่สุดที่แสดงคุณสมบัติของไข่ได้ชัดเจน สำหรับไข่ดาว เทคนิคคือใช้กระทะร้อนแต่ไฟกลางอ่อน เติมน้ำมันหรือเนยพอเคลือบ ให้ขอบไข่สุกกรอบเล็กน้อย แต่ยังคงใจเหลว ถ้าต้องการรสสัมผัสฉ่ำ ถ้าต้องการให้ไข่ขาวสุกทั่วถึง และไข่แดงไม่สุกเกินไป ให้ปิดฝาสั้นๆ จะช่วยอบไอน้ำให้สุกโดยไม่ต้องกลับไข่ เมื่อทำไข่คน ให้ตีไข่กับนมเล็กน้อยหรือครีม จะได้เนื้อ creamy หากใช้ไข่เป็ด จะได้เนื้อที่เข้มข้นและหวานกว่าเล็กน้อย ควรใช้ไฟอ่อนและคนช้าๆ เพื่อไม่ให้สุกเป็นก้อนแข็ง วิธีการนี้เหมาะสำหรับข้าวผัด ไข่คนใส่สมุนไพร หรือเสิร์ฟกับขนมปังยามเช้า การต้ม เทคนิคตั้งแต่ไข่ยางมะตูมจนถึงไข่ต้มแข็ง การต้มแบ่งตามระดับความสุก ยางมะตูม soft boiled ครึ่งสุกครึ่งแข็ง ไปจนถึงแบบแข็ง hard boiled ซึ่งแต่ละระดับใช้งานต่างกัน เช่น ยางมะตูม เหมาะกับข้าวเช้าหรือใส่ในราเมง ขณะที่ไข่ต้มแข็งเหมาะกับสลัด แซนด์วิช และทำไข่สลัด ไข่เค็มที่คนไทยนิยมมักใช้เป็ดเป็นวัตถุดิบ เพราะเปลือกหนาและเนื้อแน่น เทคนิคสำคัญคือจับเวลา และนำไข่ออกจากน้ำร้อน แล้วแช่น้ำเย็นทันที เพื่อลอกเปลือกให้ง่าย และหยุดการสุก การลวกและ poach ไข่ที่เนียนนุ่มสำหรับเมนูคลาสสิก การ poach เป็นวิธีที่ต้องใช้ความประณีต เช่น ต้มน้ำให้เดือดปานกลาง ลดให้พอมีฟองเล็กๆ ใส่น้ำส้มสายชูเล็กน้อย เพื่อช่วยให้ไข่ขาวจับตัว แล้วค่อยๆ ตอกไข่ลงในน้ำ หมุนวนเพื่อให้ไข่ขาวเกาะรอบไข่แดง สุดท้ายตักขึ้นพักบนกระดาษซับน้ำ เมนูคลาสสิกเช่น Eggs Benedict ใช้ไข่ poach แล้วราดด้วยซอสฮอลแลนเดส ซึ่งซอสนี้เองก็เป็นการใช้งานไข่ในรูปแบบซอส emulsion ที่ละเอียดยิบ ซอสและ emulsion มายองเนส ฮอลแลนเดส ครีมซอส ไข่ โดยเฉพาะไข่แดง เป็นตัวทำ emulsion ที่ยอดเยี่ยม คือการรวมของน้ำกับน้ำมันให้เป็นเนื้อเดียวกัน ตัวอย่างเช่นมายองเนส ไข่ดิบ บวกน้ำมะนาว บวกน้ำมัน และฮอลแลนเดส ไข่แดง บวกเนยละลาย บวกมะนาวหรือน้ำส้ม เทคนิคสำคัญคือ ควรใส่น้ำมันหรือเนยเป็นเส้นเล็กๆ ในขณะตีอย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้แตกหรือ separate หรือจับตัวเป็นไข่แข็ง ถ้าซอสเริ่มแตกให้หยุดและเติมน้ำอุ่นหรือไข่แดงอีกใบหนึ่ง เพื่อคืน emulsion การใช้ไข่เป็ดในซอส สามารถให้ความเข้มข้นและรสชาติเข้มข้นได้กว่า แต่ต้องระวังเพราะไขมันมากกว่า อุณหภูมิขณะทำซอสต้องไม่สูงเกินไป เพราะไข่แดงจะเป็นแข็ง scramble ได้ การข้นคัสตาร์ดและไอศครีม เป็นการทำซึ่งต้องการการ temper คัสตาร์ดซอสครีมหรือไอศครีมแบบ cream base ต้องอาศัยไข่แดงเป็นตัวข้นและให้ความเนียนนุ่ม key เทคนิคคือการ temper ค่อยๆ เติมส่วนผสมร้อน นมหรือครีม ลงในไข่แดงทีละน้อย เพื่อปรับอุณหภูมิ และคนตลอดเวลาจนเข้ากัน จากนั้นนำกลับไปอุ่นอย่างอ่อน เพื่อป้องกันไม่ให้ไข่จับตัวเป็นก้อน และสำหรับขนมอบแบบ bain-marie เช่น crème brûlée ให้ใช้ไฟอ่อนและอบในน้ำร้อนเพื่อการสุกสม่ำเสมอ ไข่เป็ดที่มีไข่แดงใหญ่ จะให้คัสตาร์ดที่แน่น และรสชาติเข้มข้นกว่า ไข่ไก่ให้ผลเนื้อนุ่มละมุนกว่า การตีเป็นโฟมและเมอแรง เทคนิคโฟมขาวมาทำขนมเลิศ ไข่ขาวเป็นวัสดุสำหรับสร้างโฟม เมอแรง ซูเฟล สปอนจ์เค้กที่ต้องการความสะอาดและแห้งของอุปกรณ์ เพราะไขมันแม้เพียงเล็กน้อย จะทำให้ฟองยุบ ในการตี ควรใช้ชามโลหะหรือแก้ว อุณหภูมิห้องช่วยให้ตีง่ายขึ้น การเติมกรดเล็กน้อยเช่นน้ำมะนาว หรือ cream of tartar ช่วยให้ฟองแข็งแรงขึ้น มีเทคนิคแตกต่างกันระหว่าง French คือตีและใส่น้ำตาลทีละน้อย สวิส คืออุ่นไข่กับน้ำตาลก่อนตี และอิตาเลียน คือราดน้ำตาลเชื่อมร้อนลงในไข่ขณะตี แต่ละแบบให้ความคงตัวและความหวานต่างกัน สำหรับเมอแรงเป่าไฟ ปาโลวา หรือฐานเค้กเจลลี่ ไข่ไก่มักถูกใช้บ่อยเพราะเนื้อฟองละเอียด ในขณะที่ไข่เป็ดอาจใช้ฟองที่มีความหนาแน่นที่ต่างกัน และผลลัพธ์อาจหนักกว่าเล็กน้อย การเป็นตัวเชื่อมและเคลือบ binder and coating ไข่ถูกใช้เป็นส่วนผสมเชื่อมในเนื้อสัตว์บด เช่นลูกชิ้น หมูปั้น เพื่อให้เนื้อไม่ร่วน และถูกใช้เป็นน้ำช่วยให้แป้งหรือครัมยึดติด เช่นชุบเกล็ดขนม เทคนิคคือใช้ไข่ทั้งฟอง หรือไข่ขาวที่ตีเล็กน้อย ในการเคลือบขนมอบ ไข่ล้าง egg wash ทำให้ผิวเงางามและสีทอง ซึ่งสัดส่วนที่ใช้บ่อยคือ ไข่ทั้งฟองตีกับน้ำหรือนมหนึ่งช้อนโต๊ะ หรือใช้ไข่แดงผสมนม เพื่อให้สีเข้มกว่า ไข่ขาวทาแล้วจะให้ความเงางาม แต่สีจางกว่า การปรับสูตรอบ เค้ก บิสกิต ขนมปังประเภท enriched dough การใส่ไข่ในแป้งอบมีผลทั้งทางโครงสร้างและรสชาติ ไข่ให้ไขมันและโปรตีนที่ช่วยให้แป้งนุ่ม และเก็บความชุ่มชื้น เช่นบริโอช เค้กเนย ในสูตรที่เน้นฟอง การตีไข่กับน้ำตาลให้เป็นฟอง แล้วพับแป้งเบาๆ จะได้เนื้อฟูนุ่ม หากใช้ไข่เป็ดแทนไข่ไก่ ควรลดของเหลวบางส่วนหรือปรับปริมาณแป้ง เพราะไข่เป็ดให้ความชุ่มและไขมันมากกว่า ผลลัพธ์คือเนื้อขนมจะหนาแน่นและฉ่ำขึ้น เหมาะกับเค้กรสเข้ม ถ้าต้องการผลลัพธ์เบาๆ ก็ให้ยังคงใช้ไข่ไก่ หรือลดปริมาณไข่เป็ด ไข่ในอาหารคาวเฉพาะทาง เช่น คาโบนาร่า ซุป ไข่เจียวแบบเอเชีย ในคาโบนาร่าสไตล์อิตาเลียน ไข่โดยเฉพาะไข่แดง ถูกผสมกับชีสและพาสต้านึ่ง แล้วคนเร็วๆ เพื่อคลุกเคล้าจนเนียนเหมือนซอสครีม เทคนิคคือใช้ไฟปิด แล้วคนกับน้ำต้มเส้นเล็กน้อยเพื่ออีมัลชันโดยไม่ให้ไข่จับตัวเป็นก้อน ในเอเชีย ไข่มีบทบาทมากในอาหารเช่นไข่เจียวแบบไทย ไข่เจียวฟูใส่ปลาหมึกหรือหมูสับ ไข่ดาวราดข้าว หรือใส่ในโจ๊กและซุปแบบ egg drop soup ที่ใช้ไข่ลวกเป็นเส้นในซุปร้อน การแปรรูปและการถนอม ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม่า ไข่ดอง การถนอมไข่เช่นไข่เค็ม ซึ่งโดยทั่วไปทำจากไข่เป็ด เพราะเนื้อแน่นและรสชาติดีกว่าเมื่อเค็มแล้ว ไข่เยี่ยวม่าก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการแปรรูปที่เปลี่ยนเนื้อและกลิ่น เทคนิคเหล่านี้เป็นวัฒนธรรมอาหารท้องถิ่น ที่ใช้ประโยชน์จากไข่ในการยืดอายุและสร้างรสชาติใหม่ๆ การใช้งานเชิงเทคนิค clarification glazing และการใช้เป็นตัวทดแทน ไข่ขาวยังถูกนำมาใช้ในการทำคอนซอมเม ซึ่งเป็นซุปกระดูกใส โดยการตีไข่ขาวผสมด้วยเศษเนื้อและผัก แล้วเคี่ยวเพื่อดึงสิ่งสกปรกให้จับตัวเป็นก้อนลอยขึ้นมา ช่วยให้ซุปใสขึ้น ไข่ยังใช้เป็น glazing ให้ผิวพายเงางาม หรือตีและผสมน้ำตาลใช้เคลือบผลไม้ก่อนอบ การจัดการและความปลอดภัยในการใช้ไข่ เมื่อใช้ไข่ในเมนูที่ไม่ผ่านความร้อน เช่นมายองเนสโฮมเมด ทีรามิสุ หรือซอสเย็น ควรใช้ไข่ที่พาสเจอไรส์เพื่อลดความเสี่ยงการปนเปื้อนเชื้อโรค ผู้ที่ตั้งครรภ์ เด็กเล็ก ผู้สูงอายุ หรือมีภูมิคุ้มกันต่ำ ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานไข่ดิบ หรือสุกไม่ทั่วถึง นอกจากนี้ การแยกไข่ขาวและไข่แดง ควรทำในชามสะอาด และหากต้องเก็บไข่ที่ตีแล้ว สามารถแช่เย็นได้แต่ควรใช้ภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง ถ้าต้องการเก็บไข่สำหรับใช้งานต่อไป การแช่แข็งทำได้ โดยแกะไข่ออกมาแล้วตีให้เข้ากัน ใส่เกลือนิดหน่อยก่อนแช่แข็งสำหรับไข่ทั้งหมด หรือเพิ่มน้ำตาลเล็กน้อยสำหรับเก็บเฉพาะไข่แดง เพื่อป้องกันการแข็งตัวเป็นเจล การทดแทนและสัดส่วน ไข่เป็ดแทนไข่ไก่ โดยทั่วไปถ้าจะใช้ไข่เป็ดแทนไข่ไก่ ให้ลองเริ่มจากสัดส่วน หนึ่ง ไข่เป็ด อาจใช้เท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า ถึง หนึ่งจุดห้า ไข่ไก่ประมาณ แล้วปรับตามผลลัพธ์จริง เพราะขนาดและสัดส่วนไข่แดงต่อขาวต่างกัน การทดลองเล็กน้อยในสูตรอบ จะช่วยหาสมดุลที่เหมาะสม ไข่เป็นวัตถุดิบอเนกประสงค์ที่ครัวทุกระดับ ควรรู้จักการใช้อย่างลึกซึ้ง จากการทอดง่ายๆ ไปจนถึงการทำซอสอีมัลชันหรือคัสตาร์ดชั้นสูง เทคนิคเล็กๆ น้อยๆ เช่น temper อุณหภูมิการตี การใช้กรดช่วยเสถียรฟอง หรือการหยุดการสุกด้วยน้ำเย็น จะเปลี่ยนผลลัพธ์จากธรรมดาไปเป็นยอดเยี่ยม และการเลือกใช้ไข่ไก่ หรือไข่เป็ดให้เหมาะกับเมนู จะช่วยให้อาหารมีรสและ texture ที่ต้องการ ถ้าคุณต้องการ ผมสามารถยกตัวอย่างสูตรจริง ๆ พร้อมปริมาณและขั้นตอนแบบทีละขั้นสำหรับเมนูไข่ดาว ไข่ poach คัสตาร์ด เมอแรง หรือเค้กใช้ไข่เป็ดได้ ต้องการสูตรไหนก่อนดีครับ